โบราณจะใช้ผลแก่ของบักแข้งขม สิบถึงยี่สิบผล ตำ คั้นน้ำ จิบดื่มแก้ไอ แก้หอบหืด แก้ไซนัส กราบสวัสดีครับผม ผมพ่อโยบ้านคำบงสงยางศรีเมืองใหม่คือเก่าน้อครับผม มื้อนี้ผมมีบักแข้งขมมาฝากครับผม ใส่ราก ผล แก้ไอ แก้ไซนัส แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ ต่อมน้ำเหลืองเสีย ซอยบำรุงธาตุ บำรุงน้ำดี ซอยรักษาระดับน้ำตาลในเส้นเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน ซอยละลายก้อนนิ่ว แก้ไข้ แก้กลิ่นพิษสำแดง ซอยขับปัสสาวะ สำหรับกับผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโยแหน่เด้อ กราบสวัสดีครับผม